สวัสดีครับ ผม เอ๋นะครับ User ตีระยองนะครับ อันนี้ผมจะลองเอา iMacro มา ลองให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าวิธี ทำวันละพันบล็อกที่ผมทำครับ ว่าทำยังไงนะครับ ก็ผมจะใช้ ดับเบิลยู พี อ่า WordPress เอ็ม ยู ครับ แล้วก็ WordPress อ่าตัว ดับเบิลยู พี Robot นะครับ เป็นตัว add สินค้านะครับ ก็จะทำขายสินค้า Amazon กับ Google AdSense นะครับ โดยเฉลี่ยหนึ่งบล็อกก็จะใช้เวลาประมาณ สาม นาที ถ้าเราเปิดหนึ่งโปรไฟล์ก็จะได้ประมาณวันละ สามร้อยแปดสิบ เว็บนะครับ อันนั้นเราก็เปิดประมาณ สาม โปรไฟล์ สี่ โปรไฟล์ก็ได้ครับ ก็รันพร้อมๆกันอยู่ที่เครื่องของเพื่อนๆนะครับว่า แรมเยอะแค่ไหน แล้วก็เน็ตแรงแค่ไหนนะครับ ก็ลองประยุกต์ใช้กันดูนะครับ โดยปกติที่ผมทำก็คือจะหาคีย์ไว้ นะครับ วันแรกนะครับ ประมาณ หนึ่งพัน คีย์ หรือมากกว่านั้นก็ได้นะครับ แล้วก็ วันต่อไปก็คือเอามารันมา iMacro นะครับ แล้วก็พอเราตั้งโปรแกรมเสร็จแล้วก็หา keyword ต่อครับ ก็ทำอย่างนี้เรื่อยๆครับ ทุกวันทุกวันทุกวันครับ ก็จะเอากี่หมื่นบล็อกก็ลองวางแผนกันดูนะครับ อันนี้ผมติดตั้งปลั๊กอินครบนะครับ แล้วก็โปรโมท โดยใช้ปลั๊กอินโปรโมทนะครับ ก็คือโดยธรรมชาตินะครับ ก็ไม่ได้ทำ link weak ไม่ได้ทำ link view อะไรนะครับ ก็ขายได้ทุกวันครับ สำคัญที่คีย์อย่างเดียวครับ ใช้เวลากับคีย์เยอะๆครับ ผมจะตั้งโพสต์สินค้าครั้งแรก สิบสอง ชิ้นนะครับ เพื่อให้เต็มหน้าก่อนนะครับ แล้วก็วันต่อๆไปก็จะเป็น วันละหนึ่งชิ้นนะครับ ถ้าให้ดีควรควรจะทำบน วี พี เอส นะครับ ถ้าเกิดเป็น host ธรรมดาเป็น Gather ก็จะได้ไม่เกินประมาณ สองร้อย นะครับ สองร้อยถึงสามร้อย แต่ไม่ควรเกิน สองร้อย ครับ เพราะตัวนี้เป็น robot มันจะทำงานทุกๆวันตลอดเวลานะครับ มันจะหนัก host จะโดน host เตะได้นะครับ สินค้าก็จะช้าจะเร็วอยู่ที่ keyword ที่เราดึงนะครับ ว่าจะมาช้าหรือว่าเร็วแค่ไหนนะครับ ครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ได้ เว็บมาแล้วครับ พร้อมกับสินค้าครับ ประมาณสามนาทีกว่านะครับ พอดีเน็ตช้าเปิดหลายอย่างครับ ก็ลองเข้ามาชมดูก็ได้ครับ หน้าตาจะเป็นยังไง เนี่ยครับ ก็มีรีวิว มี โฆษณาเรียบร้อยนะครับ ก็ลองทดสอบลิงก์ดูนะครับ ปกติผมจะไม่ทดสอบนะครับ ก็คือทำเสร็จก็เสร็จเลยนะครับ ก็คือรันต่อๆไปเลย ก็คือจะไม่เช็คครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ